สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าจากอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ก็มาซื้อเครื่องหยอดข้าวสี่แถวจานคู่ลูกปืนใส่รถไถเดิน รถไถนาเดินตามนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับรถลูกค้า นะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับ นี่นะครับ สี่แถว จานคู่ลูกปืนนะครับ รุ่นนี้ก็ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาคืนเลขอะไรบัส แฮมยกช่วยหน่อย หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับรุ่นนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับ ระหว่างห่างของร่องประมาณสามสิบเซนนะครับ ถังข้าวก็ใส่ได้ประมาณถังละสิบห้ากิโลเอ้ยประมาณสิบกิโลนะครับ สองถังก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับตัวนี้ นะครับลูกค้าจังหวัด ไออำเภอกุฉินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ก็จะมีเสียงเลือกจะใส่งาน
แถมจานเพิ่มหนึ่งคู่นะครับโยนหยอดเป็นหลุมเป็นกอก็ได้หยอดแบบโรยก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่นะครับนี่ครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ครับ โกดังก็มีของเยอะมากมายนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ